เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
เฌอเอมลงสมัครมิสแกรนด์ได้สัมภาษณ์ลิงบาบูนเรื่องการสลายการชุมนุมที่โหดร้ายของรัฐบาลแล้วไปคุยกับลิงจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ยส่วนสายไหมต้องรอดก็เปิดโฉมหน้าที่แท้จริงว่ารักพรรคภูมิใจไทยเหล่าสามกลีบพากันวิ่งหนีตายออกจากเฟซบุ๊กสายไหมต้องรอด สาวเฌอเอมคะแนนเต็ม10เต็ม10บักบาบูนนั่งเงียบกริบนั่งตาใส ฟังคำถามจากเฌอเอมแอบตกใจ ยายนางงามเสือกเล่นใหญ่มาไล่ตีการชุมนุมว่ายังไงไอ้ลิงแก่บักบาบูนลิงติดแหอยากวิ่งหนีแต่ณวัดเชิญมางานขึ้นเวทีเชิญมาเชือดดับชีวีอีบาบูนในตอนแรกบักบาบูนกะหาเสียงรับบัตรเชิญรู้สึกเสี่ยงกลัวเสียศูนย์แต่เอาวะอาจมีคนคอยเกื้อกูลพรรคลุงป้อมคนเทิดทูนอาจจะมีสมองหมาหน้าเป็นลิงคิงคองป่าบักบาบูนเสือกมาซ่ามาผิดที่รู้อยู่ว่ามิสแกรนยอดนารีชูสามนิ้ววิ่งขยี้แก๊สน้ำตาหัวหน้ามึงไงไอ้ลิงบาบูนยักษ์อยู่เบื้องหลังปฏิปักษ์คอยสั่งฆ่าควบคุมปืนและกระสุนเต็มอัตราทะลุแก๊สทะลุฟ้าทะลุวังวิ่งเข้าใส่ได้กระสุนพุ่งเข้าหน้าร้องระงมอาบน้ำตารีบหันหลังคอนเทนเนอร์เรียงเต็มทางหน้าชิงชังกันอีตูบเกาสังคังสามเวลามาบัดนี้มีเฌอเอมสาวสามกลีบไม่เอามือแอบในหีบนั่งพับผ้าแต่ว่านางถลกเสื้อเปิดหน้าตาว่ากูเองเกือบตายหาตอนชุมนุมมึงว่ามาบักบาบูนคูณ400หลังเลือกตั้งเตรียมโดนสอยเตรียมโดนทุ่มสิทธิเสรีแสดงออกห้ามจับกุมแก๊งคอฝอเคยซ่องสุมรุมมวลชน บักบาบูนหน้าซีดแล้วก็ซีดอีกกลางเวทีร่างโดนฉีกแหกขุมขนสาวเฌอเอมน่าสงสารแม่หน้ามนยายยอมคุยยอมอดทนคุยกับลิงลิงตัวนี้มีหินปูนเกาะเต็มปากยุบพรรคตนแม่งโคตรกากบักผีสิงสนับสนุนแก๊งสามปอแอบพึ่งพิงส่อสันดานความเป็นปลิงไม่จริงใจกูนั่งดูกูสงสารแม่งฉิบเป๋งต่อหน้าสื่อทำอวดเก่งยิ้มสดใส พอกลับบ้านอาจแค้นเคืองร้อนเป็นไฟ เกลียดเฌอเอมที่เล่นใหญ่หน้าเวที คนกับลิงมันต่างพันต่างพิภพ อยู่ไกลกันยากประกบห่างหลายลี้ โอ้มิสแกรนด์เผ็ดสวยดุยังปราณี ไม่ฆ่าลิงบทขยี้ตีจนตาย แค่แหกหน้าบักบาบูนพอกรุบกริบ ตาเฌอเอมไม่กระพริบยืนผึ่งผาย หากบาบูนตอบโง่โง่ลิงหัวควาย จะเอาถาดตบขวาซ้ายหยุดหายใจ ตัวตลกประจำวงรัฐบาล ตัวตลกเกาะทหารมีเป้าหมาย คือต้องรอดมีเงินเดือนไม่กลัวอาย หากต่อต้านอาจแพ้พ่ายไม่ได้ตังเอกภพเหลืองประเสริฐแจ้งเกิดด้วย อนุตีนพร้อมอำนวยคอยหนุนหลัง เจ้าของเพจไหมต้องรอดดังแสนดัง มาบัดนี้ว่ายเข้าฝั่งภูมิใจไทย เพจสายไหมเราต้องรอดสุดยอดมาก สิ่งที่ทำที่ลำบากเคยสงสัย เป็นนักบุญหรือหุ่นเหล็กที่ไร้ใจ มาบัดนี้ภูมิใจไทยไขคดี รักเสี่ยหนูกูดูตาดูหน้าโหนก มีโง่เฮงถูกโฉลกเปล่งราศี บอกหมอหนูซีโนแวคจิตใจดี เอกภพกราบ3 ที 3 เวลา อยากจะให้สาวเฌอเอมวิ่งมาถาม เพจสายไหมเคยติดตามเคยถามหา ช่วยผู้คนร้องเรียนสื่อต่างๆนานา ผลสุดท้ายวิ่งเข้าหารัฐบาล ลิงบาบูนก็แอบยิ้มบอกอิ่มอก รักหมอหนูคนตลกคนหลังบ้าน เป็นมือตีนช่วยประยุทธ์อยู่มานาน เพจสายไหมอยากร่วมงานประสานกาย จบละมึงแค่ตะลึงตึงตึงโป๊ะ เฮียชูวิทย์แม่งลากโต๊ะมาว่าร้าย ขู่สายไหมอาจไม่รอดพ้นความตาย เกาะหมอหนูอาจแพ้พ่ายพิษกัญชา เก้าอี้แดงแสดงชาร์ตเขียนไว้บอร์ด เฮียชูแวบแม่งสุดยอดยอมปากหมา ยอมโดนฟ้องจากสสทั่วอาณา บักเนวินก็นั่งด่าอยู่ในใจ ยายมาตีแค่พักกูบุรีรัมย์ยายเอาตีนมาเหยียบย่ำให้เสียหาย โกงนิดหน่อยเสือกปากมากจนอับอาย คนรู้ทันอาจเปลี่ยนใจไม่เลือกกู บักเนวินโดนหมิ่นสักทักไปหา เฮ้ยไอ้หนูเราโดนด่าแสนรกหู สันทนะจับมือแม่งกูรอดู ภูมิใจไทยตายหรืออยู่ได้รู้กัน เอาไม้ซีกมางัดข้อกับไม้ซุง กูเนวินไม่ใช่ยุงโดนทำหมัน พรรคกูใหญ่ครับประเทศเงินล้านพัน แค่ชูวิทย์ด่ารายวันอย่าสนใจ นั่นล่ะครับท่านผู้ชมพี่ยุทธกล่าว คือเรื่องราวและข่าวคราวคนชิดใกล้ ยุทธและชูรักผูกพันสองพ่อชาย หน้าที่แฉตายเป็นตายไม่กริ่งเกรง กูก็แอบดูผีเปรตวิ่งเปลี่ยนพรรค ประหลาดดีย้ายตำหนักต่างรีบเร่ง ไร้มิตรแท้ล้วนแต่ทำเพื่อตัวเอง แม้สายไหมยอมร้องเอ๋งขึ้นเวที ที่ทำมาหาใช่เพื่อเหล่าพี่น้อง แต่ลึกๆแม่งแอบมองเตรียมทางหนี สร้างคะแนนฐานมวลชนอย่างดิบดี เอกภพถึงคราวซีตกม้าตาย แต่ช้าก่อนคนเสื้อเหลืองคนรักหนู อาจดีใจจนหางฟูได้สหาย เพจสายไหมหวานเหลือเกินใจละลาย ในที่สุดก็เลือกค่ายแบบเต็มตัว ใครที่เกลียดอนุทินก็ไปด่า เพจสายไหมก็น่าชารีบซุกหัว ได้เวลาเติบโตแล้วบอกไม่กลัว รักเสี่ยหนูใช่ชุบตัวในบ่อทอง รักนายกชื่อประยุทธ์มานานแล้ว แอบเชียร์ด้วยกูรู้แก้วลิ้นแฉกสองพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเสือกไม่มองพรรคเพื่อตู่พรรคสำรองไม่ต้องตา ยังดีนะกูไม่เคยกดไลค์แม่ง เพจสายไหมร่อยอย่างแรงไม่ให้ค่า กระจกเงาของหนูริ่งมากราคา นั่นต่างหากไม่คิดค้าหากำไร ที่หนูริ่งมองมาที่เอกภพร้องพุทโธคนเลิกคบเลิกชิดใกล้ แต่หมอหนูคะแนนนำกูเข้าใจ มีแนวโน้มได้เป็นใหญ่รัฐบาล
จบตอน
เฌอเอมลงสมัครมิสแกรนด์ได้สัมภาษณ์ลิงบาบูน เรื่องการสลายการชุมนุมที่โหดร้ายของรัฐบาล แล้วไปคุยกับลิงจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย ส่วนสายไหมต้องรอด ก็เปิดโฉมหน้าที่แท้จริงว่ารักพรรคภูมิใจไทย เหล่าสามกลีบพากันวิ่งหนีตาย ออกจากเฟซบุ๊กสายไหมต้องรอด
พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี